จานใหญ่ ไปดี
นี่กำลังจะดับเทียนชัยท่านผู้ชมนะ
เอาเอาเสียแขกเข้าไป
จานเชิญครับจาน
แขก เอาพี่กุ้งเข้าไปแขกเข้าไปข้างใน
จานเข้าไปเลยเดี๋ยวตามไปส่งพี่พี่หลบนิดนึงไม่พี่ก็เข้าไปข้างใน
ด้านขวาเลยด้านขวาเลย เจิมมาทวดนะพ่อ เจิมมาทวด ไอ้ชินภัทรไปไหนไอ้ชินภัทร เอาพวงมาลัยไปด้วยเดี๋ยวพ่อ ไปแขกไปแขกดูเลย
นี่ท่านสมเด็จกำลังจะ
ชินภัทร
ดับเทียนชัยนะผู้ชมนะ
โมไปแล้วกี่ครับมนครับ
ท่านกำลังจะเถิมน้ำมนต์นะอันนี้คือปลุกเสกพุทธาภิเษกหลวงปู่ทวดนะผู้ชมนะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
เกสรเกสร เกสรโปรย ถ้าท่านแขกถือถวายหลวงพ่อสมเด็จ เอาเทยันโตหน่อยเลย
ยันโต โพธิยามุ ยานั นันทิวัต เอวังตวังวิชโย อิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเกสีเตปทวิโภคะเตอภิเสเกสัพพพุทธานัง ภะปะโต ติสุนัขขันตังสุมังคลังสุภา
ซองหลวงพ่อพิมพ์ด้วยซองพ่อพิมพ์
สุขโนสุโมโหโตตสุเยทังพระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมัง
เอาซองวัด หลวงพ่อเงินบางคลาน
กินังปทากินังมโนกัม
ซองพ่อแดงบางพ่อแดงวัดป้อมละมัน
ปณิทิเต
หลวงพ่อตรงไหนจะได้ซองดูด้วย
ป ทา ปทากินานิก
หลวงพ่อเก็บซองใส่ย่ามเลยเนาะ
นลพันตาเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานัง ตโนเอวังตวังวิชโย อิชยาสุชยมังคะเล
แต่เกสรมีไหมเดี๋ยวโปรยตรงเททองอีกครับ
อิตาปัลลังเกติเตปทวิโภ
ถวายแล้วครับหลวงพ่อไม่มีอะไรครับเอาวัดหนองทราย
อภิเส เกสัพพุทธา อาคาป
ซองก็ยังพ่อแดงหลวงพ่อออส
โต
อาจารย์ออส
สุนัขขาตังสุมัง
วัดกลาง
สุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัตเยทังพระมจาริสุปทา
หลวงพ่อพระซองผ้าขออภัยหลวงพ่อ หลวงพ่อพาตูน
กายกรรมังวาจากรรมัง
ขอได้ซองยังเอาเดี๋ยวซองอะไรขาเร็ว
มโนกัมมัง เอเตปทากินา กินานิกัตวานรพันต
พอเกาะ
เท ปทากิเน
ซองก็ยัง หลวงพ่ออ่างใหญ่สว่างอารมณ์ซองเร็วหลวงพ่ออนันต์ซอง หลวงพ่อ
พโล ควินิโมโตสัพพสันตาปวาจิโตสัพพเวรมเต
ซองบางพี
โตยถาเท
หลวงพ่อนนท์โอ
โต
สาธุสาธุสาธุ รวยรวยรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐี รวยรวยรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐี รวยรวยรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐีอัครมหาเศรษฐี รวยไม่รวย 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 ขออภัยหลวงพ่อ ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดว่าว่าตามนะ มาอาโอ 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 ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา พุทโธ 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 ค้าขายดี มีกำไร ไม่ขาดทุน รวย ให้เป็นมหาเศรษฐี อันนี้พรของหลวงพ่อ สมเด็จมหารัชมงคลมุนีเนาะท่านประทานให้เกียมเททองด้วยเนาะเกียมเททองถวายเลยถวายเลย
นะครับนี่อยู่ที่งานนะผู้ชมนะ
ไม่เป็นไรถวายกันเองเลยไม่เป็นไร
อยู่ที่งานพุทธาภิเษกนะครับผู้ชมที่เห็นนะภาพที่เห็นเนี่ยคือจะได้เห็นนะครับท่านผู้ชมจะพาไปดูต่อครับ
เราเข้าใจกัน พระเนร ด้วยผมน้ำมนต์
จะมีการเททองอย่างนี้ผู้ชมนะ โอ้สุดยอดเลยไหมนะ
จานใหญ่ สบายดี
นี่กำลังจะดับเทียนชัยท่านผู้ชมนะ
แขกเชิญครับ
เอาเอาเสียแขกเข้าไป
จารย์เชิญครับจารย์
แขก เอาพี่กุ้งเข้าไปแขกเข้าไปข้างใน
จารย์เข้าไปเลยเดี๋ยวผมตามไปส่งพี่พี่หลบนิดนึงไม่พี่ก็เข้าไปข้างใน
ซ้ายด้านขวาเลยด้านขวาเลย เขาเจิมมาทวดนะพ่อ เจิมมาทวด
โทษโทษโทษ
อาชินพัฒน์ไปไหนท่านชินพัฒน์ เอาพวงมาลัยไปด้วยหลวงพ่อ ไปแขกไปแขกอยู่เลย
นี่ท่านสมเด็จกำลังจะ
ชินพัฒน์
ดับเทียนชัยนะผู้ชมนะ
พอไปเลยกี่ครับมนครับ
ท่านกำลังจะเถิมน้ำมนต์นะอันนี้คือปลุกเสกพุทธาภิเษกหลวงปู่ทวดนะผู้ชมนะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
เกสรเกสร เกสรโปรย ถ้าท่านแขกถือถวายหลวงพ่อสมเด็จ เอาเทยันโตหน่อยเลย
ยันโต โพธิยาโม สัพยานังนันทิวัต เอวังตวังวิชโย อิชยาสุชยมังคะเลอปราชิกปะลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง ภัปปะโต สุนัขขันตังสุมังคลังสุปะภา
ซองหลวงพ่อพิมพ์ด้วยซองพ่อพิมพ์
สุขโนสุโมโหโตตสุเยทังพระมจาริสุปทา กายกัมมังวาจากัม
เอาซองวัด หลวงพ่อเงินบางคลาน
กินังปทากินัง
ซองพ่อแดงบางพ่อแดงวัดป้อมละมัน
ปณิทิเต
หลวงพ่อตรงไหนจะไว้ซองดูด้วย
ป ทา ปทากินานิ
หลวงพ่อเก็บซองใส่ย่ามเลยเนาะ
นลพันตาเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานัง ตโนเอวังตวังวิชโย อิช
แต่เกสรมีไหมเดี๋ยวโปรย
ยาสุชยมังคะเล
เททองอีกมั้ง
อิตาปัลลังเกติเสป
ถวายแล้วครับหลวงพ่อไม่มีอะไรครับเอาครับสามตาย
อิเต เกสัพพุทธา
ซองอะไรยังพ่อแดงไอ้หลวงพ่อออส อาจารย์ออส
สุนาคาตังสุมัง
หลวงกลาง
สุปาภาตัง
หลวงพ่อพระเอาซองผ้าขออภัยหลวงพ่อ
สุขโนสุโมโหโตจะตุเย
ไป
พระมจาริ
หลวงพ่อพาตูน
กายกรรมังวาจากรรมัง
ขอแล้วซองยังเอาเดี๋ยวซองมาเลยขาแล้วหด
โนธัมมัง เอเตปทากินา กินานิกตวานาลพัน
พอกอก
เต ปาทากิเน
ตองก็ยัง หลวงพ่ออ่างใหญ่สว่างอารมณ์ซองเร็ว หลวงพ่ออนันต์ซอง หลวงพ่อ
พโล ควินิโมโตสัพพสันตาปวาจิโนสัพพเวรมเต
ซองบางพี
ปันโตยถาเท
หลวงพ่อนนท์โอ
ปะ ตะเนพุโต
สาธุสาธุสาธุ รวยรวยรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐี รวยรวยรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐี รวยรวยรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐีอัครมหาเศรษฐี รวยไม่รวย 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 ขออภัยหลวงพ่อ ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดว่าว่าตามนะ มาอาโอ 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 ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา พุทโธ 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 ค้าขายดี มีกำไร ไม่ขาดทุน รวย ให้เป็นมหาเศรษฐี อันนี้พรของหลวงพ่อ สมเด็จมหารัชมงคลมุนีเนาะท่านประทานให้เตรียมเททองด้วยเนาะเตรียมเททองถวายเลยถวายเลย
ตอนนี้อยู่ที่งานนะผู้ชมนะ
ไม่เป็นไรถวายกันเองเลยไม่เป็นไร
อยู่ที่งานพุทธาภิเษกนะครับผู้ชมที่เห็นนะภาพที่เห็นเนี่ย
เราเข้าใจกัน หลวงพ่อเนร ด้วยผมน้ำมนต์